การที่พี่จะหยุดความคิดได้ ไม่ว่ามันคิดโทสะคิดโมหะหรือจะคิดดีคิดไม่ พี่ต้องหาที่ให้เขาคิดแทน พี่ต้องหาที่ให้เขาอยู่แทน ง่ายที่สุดก็คือมารู้ลมพี่ ถ้ามีสติระลึกรู้ได้เฮ้ย นี่เรากำลังโกรธไปกลับมาดึงมารู้ลมแต่ในขณะที่พี่มารู้ลม ไอ้อารมณ์โกรธอ่ะมันยังมีกระแสอารมณ์อยู่ใจเรามันก็เพิ่งละจากความโกรธมาใช่ไหมมารู้ลมใช่ไหม มันยังไม่ห่าง มันยังกระชั้นชิดอยู่ฉะนั้นมันจะมีสัญญามีความกังวล มันยังมีความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ที่เราเพิ่งละมา มันก็จะพยายามกลับไปคิด ถ้าพี่สังเกตทำใหม่ๆปุ๊บพี่ดึงมาพุทโธมันกลับไปคิดแล้วพี่ดึงกลับมามันกลับไปโมโหแล้วพี่ดึงกลับมานั่นแสดงว่ากำลังสมาธิพี่ไม่พอกำลังสมาธิหมายถึงความตั้งมั่น ถ้าเมื่อไหร่ที่ความคิดพี่ไปโกรธปุ๊บพี่สติระลึกรู้ทันใช่ไหมสติคือความระลึกได้รู้ทันว่าเราไปโกรธ พอรู้ทันปุ๊บไอ้ความคิดนั้นหยุดแล้วนะมันต้องหยุดมารู้ก่อน มันจะมามีสติไม่ได้ถ้ามันไม่หยุดเรื่องนั้นมันจะต้องหยุดเรื่องนั้นก่อนมันต้องหยุดเรื่องคิดเรื่องนั้นก่อนแล้วมาคิดเรื่องนี้แทนว่าเฮ้ยเมื่อกี้ฉันคิดไปมันระลึกได้ พอมันระลึกได้ปุ๊บพี่มารู้ลม เฮ้ยฉันโกรธอยู่ฉันมารู้ลมพอมารู้ลมเสร็จมันกลับไปอีกมันดึงกลับไปคิดอีก พี่ระลึกได้พี่ก็ดึงกลับมาอยู่กับลม <coughs> คราวนี้กำลังสมาธิอยู่ไหนสมาธิอยู่ตรงที่ว่าถ้าพี่ละจากความโกรธแล้วละความคิดจากเรื่องที่โกรธมารู้ลมหายใจหรือมานับ1 ถึง 10การที่พี่มาอยู่กับลมหายใจได้นานเท่าไหร่นั่นคือสมาธิ การที่พี่มานับ1 2 3 4 5ไปถึง10ได้นั่นคือกำลังสมาธิถ้าพี่มีกำลังสมาธิมากพี่อาจจะมานับได้1 ถึง 100เลยโดยที่มันไม่กลับไปคิด ถ้าพี่ฝึกสมาธิบ่อยๆนะสมาธิหมายถึงความตั้งมั่นสมมติว่าพี่ฝึกให้ใจพี่ ไปตั้งมั่นอยู่กับอะไรได้นานๆเนี่ยนั่นแหละคือกำลังสมาธิฝึกบ่อยๆเขาจะมีกำลัง เวลาเรากำลังโกรธเราโมโหปุ๊บเราเลิกได้ เรารู้ว่าคิดต่อไปก็ไม่เป็นประโยชน์คิดต่อไปก็ไม่เป็นสาระคิดต่อไปแล้วก็โกรธฟุ้งซ่านไปป่ะพอเรารู้เราจับมาอยู่กับลม คราวนี้พออยู่กับลมเนี่ยพี่จะอยู่กับลมได้นานแค่ไหนอยู่ที่กำลังสมาธิที่พี่ฝึกมา พี่อาจจะอยู่ได้แค่2 วิมันก็ไประลึกได้พี่ก็ดึงกลับมา ถ้ากำลังสมาธิพี่อาจจะอยู่ได้นาที2 นาที3 นาที